พุทธประวัติ คือเรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่การประสูติเสด็จออกผนวด ตรัสรู้การประกาศพระศาสนา จนถึงเสด็จดับขันธปรินิพพาน การศึกษาพุทธประวัติ ทำให้ทราบเรื่องราวความเป็นมาของพระพุทธองค์ ก่อให้เกิดความศรัทธาที่จะนำพระจริยวัตรของพระพุทธองค์ มาเป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติตน เพื่อการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ทั้งนำมาซึ่งประโยชน์ของส่วนรวมในทางที่ถูกต้องดีงาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นพระบรมศาสดาของพระพุทธศาสนา แต่เดิมพระพุทธองค์ทรงเป็นเจ้าชายที่เกิดในตระกูลกษัตริย์ศากยวงศ์ ทรงมองเห็นความทุกข์ของชีวิต จึงเสด็จออกผนวด เพื่อแสวงหาทางหลุดพ้น โดยทรงตั้งใจบำเพ็ญความเพียรอย่างยิ่งยวด จนทรงรู้แจ้งในความเป็นจริงของชีวิต คืออริยสัจสี่ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร เลิกเวียนว่ายตายเกิด และด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ หลังจากที่ทรงตรัสรู้แล้ว พระพุทธองค์จึงทรงประกาศศาสนา นำหลักธรรมที่ทรงค้นพบด้วยพระองค์เอง มาสั่งสอนวิธีพ้นทุกข์แก่ชาวโลก ทำให้มีผู้หลุดพ้นตามเป็นจำนวนมาก แม้เวลาจะผ่านมา สองพัน กว่าปีแล้ว แต่พระพุทธศาสนา ยังคงได้รับการสืบทอดต่อเนื่องกันมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระนามเดิมว่า สิทธัตถะ ทรงเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ กษัตริย์แห่งเมืองกบิลพัส กับพระนางสิริมหามายา พระราชธิดาแห่งเมืองเทวทหะ เจ้าชายสิทธัตถะประสูติในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ก่อนพุทธศักราชแปดสิบปีณสวนลุมพินีวัน เมื่อแรกประสูติเสด็จพระราชดำเนินได้เจ็ดก้าว มีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับพระบาท แล้วทรงเปล่งอาสภิวาจาว่า เราเป็นผู้เลิศของโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐสุดในโลก การเกิดครั้งนี้ของเราเป็นครั้งสุดท้าย ภพใหม่ต่อไป ไม่มีสำหรับเรา เมื่อพระสิทธัตถะราชกุมารประสูติได้สามวัน นักบวชที่ราชสกุลเคารพนับถือนามว่า กาลเทวินดาบสได้เข้าเฝ้าเพื่อชื่นชมพระบารมีของพระราชโอรส เมื่อกาลเทวินดาบสเห็นพระพุทธลักษณะพระสิทธัตถะราชกุมารที่งดงามไม่มีที่ติ ก็ทราบด้วยอนาคตังสยานว่า พระราชโอรสนี้ จักได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอน จึงได้ก้มลงกราบพระบาททั้งสองของพระราชโอรส พร้อมทั้งหัวเราะและร้องไห้ไปพร้อมกัน เหตุที่กาลเทวินดาบสหัวเราะเพราะดีใจที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอุบัติขึ้นในโลก ส่วนที่ร้องไห้ เพราะเสียใจที่จะไม่ได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะไม่ได้ฟังอมตะธรรมอันประเสริฐจากพระพุทธองค์ เพราะตนเองจะต้องหมดอายุไขเสียก่อน เมื่อประสูติได้ห้าวัน พระเจ้าสุทโธทนะ ได้ทูลเชิญพระประยุรญาติพร้อมทั้งขุนนางผู้ใหญ่ และพราหมณ์ผู้รอบรู้ไตรเพท ชำนาญในตำราลักษณศาสตร์ร้อยแปดคน ร่วมถวายพระนามพระราชกุมาร ในที่สุดนั้นได้พร้อมใจขนานพระนามว่า สิทธัตถกุมาร แปลว่า ผู้มีความสำเร็จตามต้องการ พราหมณ์แปดคนซึ่งได้รับการคัดเลือกว่ามีความรู้เป็นเลิศ ได้ทำนายพระลักษณะ โดยพราหมณ์เจ็ดคนแรกพยากรณ์เป็นสองนัยยะว่า ผู้ประกอบด้วยลักษณะเช่นนี้ หากอยู่ทางโลกจักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แต่ถ้าออกผนวดจักได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรมครูของชาวโลก มีเพียงพราหมณ์ชื่อโกณฑัญญะ ซึ่งมีอายุน้อยที่สุดคนเดียวเท่านั้น ที่พยากรณ์เพียงประการเดียวว่า พระราชกุมาร จะต้องเสด็จออกผนวด และจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอน เมื่อพระราชโอรสสิทธัตถกุมารประสูติได้เจ็ดวัน พระนางสิริมหามายาพระพุทธมารดาก็เสด็จสวรรคต พระเจ้าสุทโธทนะพระพุทธบิดา จึงทรงมอบภาระให้แก่พระนางมหาประชาบดีโคตมีพระน้านางเป็นผู้เลี้ยงดูพระราชโอรส ซึ่งพระนางทรงรักทรงเลี้ยงดูเจ้าชายสิทธัตถะเป็นอย่างดี เสมือนหนึ่งได้ประสูติจากพระครรภ์ของพระนางเอง พระเจ้าสุทโธทนะ ทรงปรารถนาให้พระราชโอรสเป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ มากกว่าการออกผนวด จึงทรงเลี้ยงดูพระราชกุมารอย่างดีเลิศ เมื่อเจ้าชายมีพระชนมายุได้เจ็ดพรรษา ทรงให้ขุดสระใหญ่ถึงสามสระ ให้เป็นที่เล่นเบิกบานพระทัย มีผู้คนคอยดูแลเอาใจใส่ ให้พบแต่ความสุขสำราญตลอดเวลา ครั้งหนึ่ง พระราชบิดาเสด็จไปทำพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ทรงนำเจ้าชายไปประกอบพระราชพิธีด้วย บรรดาเหล่าพี่เลี้ยงได้จัดที่ประทับให้อยู่ใต้ต้นชมพูพฤกษ์หรือต้นว่า แล้วก็พากันไปดูพิธี ได้ทิ้งเจ้าชายไว้ตามลำพัง พระราชกุมารทอดพระเนตรสิ่งแวดล้อมต่างๆแล้วไม่ทรงสนุกสนานไปตามผู้คนที่มาในงานพระราชพิธี แต่กลับมองเห็นความเหนื่อยยากของคนและสัตว์ แล้วทรงรู้สึกสลดสังเวชกับความทุกข์ยากของชีวิตทั้งหลาย ขณะนั้น พระทัยหยุดนิ่งรวมอยู่ในอารมณ์เดียว เข้าถึงฌาน กระแสพลังจิตอันเป็นสมาธิแน่วแน่ ทำให้เกิดการหักเหของลำแสง แม้ดวงอาทิตย์จะโคจรเป็นเวลาบ่ายแล้ว แต่เงาของต้นว่าไม่เคลื่อนย้ายตามต้นอื่น ยังคงกั้นประดุจร่มคันใหญ่ ให้เงาแก่เจ้าชายสิทธัตถะอยู่เช่นนั้นอย่างเป็นอัศจรรย์ ต่อมาพระราชบิดาทรงให้เล่าเรียนศิลปะวิทยาในสำนักของท่านราชครูวิศวามิตร อาจารย์ที่มีความรู้และมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของราชตระกูลทั้งหลาย ทรงศึกษาทั้งอักษรศาสตร์ ภาษาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ รัฐศาสตร์ โหราศาสตร์ เป็นต้น ซึ่งเรียกว่าศิลปศาสตร์ สิบแปด ประการ ทรงสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว จนหมดสิ้นความรู้ของเหล่าครูอาจารย์ เมื่อพระชนมายุได้ สิบหก พรรษา พระราชบิดาสร้างปราสาทสามฤดู เพื่อให้เป็นที่ประทับสำราญพระทัยตลอดปี และทรงจัดพิธีอภิเษกสมรสให้เจ้าชายสิทธัตถะกับเจ้าหญิงยโสธรา เมื่อพระชนมายุได้ ยี่สิบเก้า พรรษา เสด็จออกผนวด ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่พระนางยโสธราพิมพา พระมเหสี มีประสูติการพระราชโอรสพระนามว่า ราหุล เหตุที่ทำให้เจ้าชายสิทธัตถะตัดสินพระทัยออกผนวดคือ ครั้งหนึ่ง มีโอกาสเสด็จประพาสพระนคร ได้ทอดพระเนตรเห็นความไม่แน่นอนของชีวิตที่เรียกว่า เทวทูตทั้งสี่ ได้แก่ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะ ทำให้พระองค์ทรงเกิดความสลดสังเวช เทวทูตที่หนึ่งคือคนแก่ มีผมงอก ร่างกายคดงอ หนังเหี่ยวย่น หมดกำลัง เดินโยกเยก บางคนต้องใช้ไม้เท้าค้ำยัน เทวทูตที่สองคือคนเจ็บ นอนร้องครวญครางโอดโอย โหยหวน กลิ้งเกลือกไปมาด้วยทุกขเวทนาแรงกล้า บ้างก็เป็นแผลผุพองน้ำเหลืองไหลเยิ้ม เทวทูตที่สามคือคนตาย นอนนิ่งไม่ไหวติ่ง ญาติพี่น้องร้องไห้เศร้าโศก พากันหามแคร่นำศพไปเผาที่เชิงตะกอน ส่วนศพที่นอนขึ้นอืดก็ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ บ้างก็มีหนอนชอนไช เทวทูตที่สี่คือสมณะ ผู้มีกิริยาอาการสงบสำรวม นั่งทำสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ ดูมีความสุขไม่วุ่นวาย พระองค์ทรงสลดพระทัยในความทุกข์เหล่านั้น ซึ่งต้องเกิดกับทุกชีวิตทั่วหน้า ไม่มีเว้นแม้แต่พระองค์เอง ทำให้ทรงคิดว่า ชีวิตที่ผ่านมาหาประโยชน์และคุณค่ามิได้ แล้วทรงระลึกถึงเพศภาวะของนักบวชว่า เป็นวิถีชีวิตเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง ในเวลาเดียวกัน ทรงทราบว่า พระนางยโสธราประสูติพระโอรส ทรงมีความรู้สึกรักลูก ผูกพันห่วงใยอย่างท่วมท้น จนอุทานคำว่า ราหุลัง ชาตัง แปลว่า ห่วงเกิดขึ้นแล้ว ห่วงเกิดขึ้นเสียแล้ว นี้เองจึงได้เป็นพระนามโอรสเพิ่งประสูติว่า ราหุล พระองค์ทรงตั้งพระทัยแน่วแน่ที่จะแสวงหาหนทางดับทุกข์ยิ่งขึ้นให้ได้ จึงเสด็จออกผนวด โดยมีนายชนะมหาดเล็กเป็นผู้ติดตาม และมีม้ากันทกะเป็นพระราชพาหนะ เมื่อเสด็จถึงฝั่งแม่น้ำอโนมา ทรงปลงพระเกศา อธิษฐานเพศเป็นบรรพชิตหรือนักบวช พร้อมมอบเครื่องทรงทุกอย่างให้นายชนะนำกลับพระนคร และกราบทูลเรื่องราวการเสด็จออกผนวดของพระองค์แด่พระเจ้าสุทโธทนะ พระราชบิดา หลังจากเสด็จออกผนวด พระองค์ได้เข้าศึกษาในสำนักเจ้าลัทธิที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในสมัยนั้น คือท่านอาราลดาบส กาลามโคต กับท่านอุทกดาบส รามบุตร ทรงศึกษาจนสิ้นความรู้ของอาจารย์ทั้งสอง และทรงเห็นว่าความรู้ที่ได้รับยังดับทุกข์ไม่ได้ จากนั้นพระองค์ทรงเสด็จไปที่อุรุเวลาเสนานิคม โดยมีเหล่าปัญจวัคคีย์นักบวชทั้งห้าคนตามมาดูแลรับใช้อยู่ด้วย พระองค์ทรงศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง โดยเลือกวิธีที่นักบวชยุคนั้นนิยมทำกัน คือ การบำเพ็ญทุกขกิริยา แปลว่า การกระทำที่ทำได้ยาก หรือที่เรียกว่าตบะ ทรงทดลองปฏิบัติทั้งสามวิธีคือ หนึ่ง การกดพระทนด้วยพระทน คือใช้ฟันบนฟันล่างขบกันให้แน่นไว้ และกดพระตาลุด้วยพระชิวหาให้แน่น คือใช้ลิ้นดันกดเพดานปาก ทำอยู่อย่างนั้นโดยไม่คลาย ไม่หยุด สอง กลั้นลมอัสสาสะ ปัสสาสะ คือทรงทรมานตนเองด้วยวิธีผ่อนลมหายใจเข้าออกทีละน้อย สาม การอดพระกรยาหาร โดยผ่อนเสวยให้น้อยลงทุกวันจนไม่เสวยเลย พระองค์ทรงทำทุกขกริยาอย่างอุกฤษอยู่ถึงหกปี ก็ยังไม่ทรงบรรลุธรรมขั้นใดเลย เมื่อพระองค์ทรงสดับเสียงดนตรีพิณสามสายบรรเลงแว่วมา ทรงระลึกได้ว่า สายที่หนึ่งขึงตึงเกินไป เมื่อดีดเสียงก็แหลมเล็กไม่ชวนฟัง เมื่อดีดแรงๆสายก็ขาดเสียอีก สายที่สามขึงไว้หย่อน เวลาดีดเสียงก็แหบห้าว ไม่ไพเราะชวนฟัง แต่เส้นกลาง ขึงสายไว้กำลังพอดี ดีดแล้วฟังไพเราะหู พระองค์ทรงนำมาเปรียบเทียบการปฏิบัติตนว่า ในความประพฤติที่เกี่ยวกับความเป็นอยู่ของชีวิต ต้องไม่หย่อนนัก ไม่ตึงนัก คือไม่มัวเมาในกามคุณ และไม่เคร่งครัดจนเป็นการทรมาน นั่นเป็นทางสายกลางของการดำเนินชีวิต ส่วนจิตต้องเดินทางสายกลาง โดยกำหนดเข้าภายในตัวณศูนย์กลางกาย ไม่ใช่ข้างบนหรือข้างล่าง ข้างซ้ายหรือข้างขวา ข้างหน้าหรือข้างหลัง ตั้งจิตไว้ตรงจุดกึ่งกลาง อันเป็นที่ตั้งของใจ บำเพ็ญเพียรทางจิต เหมือนเมื่อครั้งที่พระองค์ทรงเคยกระทำได้ ในคราวเสด็จติดตามพระราชบิดาออกงานพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ทรงคิดได้ดังนี้แล้ว จึงทรงเลิกการทรมานร่างกายทุกวิธี แล้วเสด็จออกบิณฑบาต เมื่อได้เสวยพระกรยาหารแล้ว ลักษณะมหาบุรุษทั้งสามสิบสองประการของพระองค์ก็กลับเป็นปกติ พระวรกายทรงมีพระชวีดุจทองเช่นเดิม ขณะนั้นปัญจวัคคีย์คิดว่า พระโพธิสัตว์นี้ แม้บำเพ็ญทุกขกริยาถึงหกปี ก็ยังไม่อาจตรัสรู้พระสัพพัญญุตญาณได้ แต่ตอนนี้กลับเที่ยวบิณฑบาตบริโภคอาหารเช่นคนทั่วไป จักตรัสรู้ได้อย่างไร พระองค์นี้ละทิ้งความเพียรกลับมาเป็นคนมักมากเสียแล้ว ขืนเราอยู่อุปถากพระองค์ต่อไป ก็คงไม่ได้ประโยชน์อะไรแน่ จึงพากันละทิ้งพระโพธิสัตว์ ถือเอาบริขารของตนของตน เดินทางไปยังอิสิปตนะมฤคทายวัน กรุงพาราณสี และในวันก่อนที่พระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้รับข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดา เมื่อพระองค์เสวยพระกรยาหารเสร็จแล้ว ก็ทรงอธิษฐานว่า ถ้าพระองค์จักได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ขอให้ถาดทองนี้ลอยทวนกระแสน้ำด้วยเถิด และพระองค์ก็ทรงลอยถาดทองลงในแม่น้ำเนรัญชรา ด้วยอานุภาพของบารมีทั้งสามสิบทัศที่พระองค์ทรงสั่งสมมาถึงยี่สิบอสงไขยแสนมหากัป ถาดทองได้ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป และจมลงใต้แม่น้ำเนรัญชรา ไปซ้อนกับถาดทองที่มีอยู่ก่อนแล้วสามใบ พญานาคชื่อกาละ ที่เฝ้าถาดทองตื่นขึ้นมาดูก็รู้ว่า จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นในโลกอีกพระองค์หนึ่งแล้ว พญากาลนาคราชมีความปลื้มปีติยินดียิ่งนัก ได้กล่าวสรรเสริญพระพุทธคุณด้วยคาถาหลายร้อยบท เวลานั้นคนตัดหญ้าชื่อโสธิยะ หาบหญ้าเดินผ่านมาเห็นพระองค์เกิดความศรัทธาจึงได้ถวายหญ้าทั้งแปดกรรมให้แด่พระองค์ พระองค์เสด็จเข้าไปยังควงไม้โพ ทำประทักษิณมหาโพธิ์ใหญ่สามรอบ แล้วเสด็จไปทางทิศตะวันออกของมหาโพธิ์นั้น ทรงวางหญ้าแปดกรรมที่โคนต้นโพ ทันใดนั้น รัตนบัลลังก์กว้างสิบสี่ศอกก็ปรากฏขึ้น พระองค์ทรงประทับนั่งขัดสมาธิ หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก ทรงตั้งสัตยาธิษฐานว่า เนื้อและเลือดในสรีระนี้ แม้จะเหือดแห้งไปหมดสิ้น เหลือแต่หนัง เอ็น และกระดูกก็ตาม ตราบใดที่ยังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ตราบนั้น เราจะไม่ลุกขึ้นจากบัลลังก์นี้ ขณะที่พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรทางจิตอยู่นั้น มีพญามารตนหนึ่งเห็นว่า หากปล่อยให้พระองค์ได้บำเพ็ญเพียรอยู่อย่างนี้ จะต้องสำเร็จและได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอน ซึ่งหากมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นมาในโลก ตนเองก็จะลำบาก จึงพยายามหาทางทำลายความเพียรของพระองค์ แต่แม้ว่าพญามารจะมารบกวนอย่างไร พระองค์ก็ไม่ทรงท้อแท้หรือท้อถอย ยังทรงตั้งจิตมั่น บำเพ็ญเพียรต่อไป ในที่สุดก็ทรงเอาชนะพญามารได้ ด้วยอานุภาพบารมีทั้งสามสิบทัศที่ทรงสั่งสมมา คือ ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี และอุเบกขาบารมี พระองค์ทรงปล่อยวางเรื่องราวภายนอก นำใจมาหยุดนิ่งอยู่กลางพระวรกาย เมื่อใจหยุดสนิทนิ่งภายใน เกิดเป็นความสว่างที่ไม่มีประมาณ จนกระทั่งเกิดความรู้แจ้งเห็นแจ้งขึ้นมาภายใน เห็นชัดเจนยิ่งกว่าการมองเห็นด้วยตาเปล่า เป็นความสว่างภายในที่ปราศจากความสงสัยใดๆทั้งสิ้น ในยามต้น พระองค์ทรงระลึกชาติได้ เรียกว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณ ในมัชฌิมยาม ทรงเห็นการเวียนว่ายตายเกิดของมวลมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ในเวลาใกล้รุ่ง ทรงกำจัดกิเลสให้หมดสิ้นไปจากใจ ด้วยอรหัตตมรรค แทงตลอดพระสัพพัญญุตญาณ รู้แจ้งในความเป็นไปของชีวิตทั่วทั้งภพสาม ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมเวลาตั้งแต่ออกผนวดจนถึงตรัสรู้หกปี เมื่อพระชนมายุได้ สามสิบห้าพรรษา